สวัสดีครับ ใน What New SolidCAM เวอร์ชัน2021 นะครับผม เราจะมาพูดในหัวข้อ Turning กันนะครับ ในหัวข้อ Turning นะครับผม สิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือ Trochoid ครับผม เป็นการ Improve Line Tool Path จากของเดิมนะครับผม คือจะเพิ่มความเร็วในการตัดสูง เพื่อลดโหลดของ Tool Path นะครับสำหรับ Geometry แล้วก็เป็นกระบวนการทางกลไกที่ใช้งานในอุตสาหกรรมใช้ผลิตโดยสร้าง line tool path ที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับผม เพื่อจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดเวลาในการทำงานนะครับผม โอเคครับ อันนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าต่างของตัวโปรแกรมแล้วนะครับผม อันนี้เป็น Operation ที่ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับผม ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Geometry ผมก็เลือกตาม shape ในส่วนตรงนี้ที่จะทำการกลึงนะครับ ส่วน Modify Geometry ผมก็กด Auto ทั้ง Start แล้วก็ End นะครับ Tool ผมจะใช้เป็น Tool Groove นะครับ เป็นแบบหัวกลมแบบนี้นะครับผม ในเลเวลตรงนี้ผมก็ใช้ค่า Safety Distance ที่ 2 มิลนะครับ ส่วนเทคโนโลยีนะครับผมปรับค่ามิลกับค่า Max ไว้ที่ 30 นะครับผม ส่วนค่า Max เป็น 45 องศานะครับผม Angle ตรงนี้เราสามารถ flip เป็น Step Down ตรงนี้ได้เพื่อดูระยะ Max กับ Min ที่ตัวโปรแกรมจะทำการสร้าง line tool path เพื่อเข้าไปยังชิ้นงานที่เราต้องการ machine นะครับผม ในส่วนนี้ผมจะ finish ไปในตัวด้วยเลยนะครับผมใช้เป็น ISO Turning Method นะครับ ในหน้า Group Parameter ผมก็ไม่มีการปรับค่าใดๆนะครับ ส่วน Strategy ก็เป็น Descending เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราอยากเดินแบบ Zigzag หรือ One Way ถ้าเราเลือกแบบ One Way line tool path เราก็จะเดินเป็นคล้ายๆวงกลมแบบนี้จะเดินเข้าแล้วก็ออก แต่ถ้าเราปรับเป็น Zigzag line tool path เราก็จะเดินสวนกันทั้งไปและกลับ ก็จะกินชิ้นงานทั้งไปและกลับเลยนะครับผม อันนี้ผมลอง save Calculate แล้วก็ลอง Simulate ให้ดูนะครับผมเป็น Turning นะครับ ครับพอ Simulate มาเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเดินแบบ Zigzag แบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าจะมีจังหวะถอยออกแล้วก็เข้าไปใหม่ แล้วก็กลึงเดินหน้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอยกลับมาคลายเศษ จะเดินไปกลับแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำการเก็บมุมข้างนะครับผม แล้วก็เดินเก็บ finish ในครั้งเดียวเลยนะครับผม